บทบาทหน้าที่ Customer Service สี่ ประการ ประกอบด้วย หนึ่ง ประสานงานส่งมอบบ้านและให้ได้ยอดโอน สอง ประสานงานเพื่อเก็บรายการตรวจบ้าน คิว ซี หก ก่อนโอน สาม เตรียมเอกสารเกี่ยวกับมิเตอร์น้ำประปา มิเตอร์ไฟฟ้า และ สี่ รับเรื่องร้องเรียนจากลูกค้า สี่ รับเรื่องร้องเรียนจากลูกค้า เอส แอล เอ รับเรื่องร้องเรียนจากลูกค้า และประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อการแก้ไขปัญหา ดำเนินกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเพื่อให้เกิดความพึงพอใจตามที่แต่ละหน่วยธุรกิจมอบหมาย หนึ่ง รับเรื่องร้องเรียนจากลูกค้าและประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้อง รับเรื่องร้องเรียน call center หนึ่งเจ็ดสามเก้า และช่องทางอื่นๆ บันทึกการติดต่อลูกค้าและนัดหมายวันเข้าตรวจสอบกับลูกค้า สอง ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อการแก้ไขปัญหา จัดทำรายงานสรุปลูกค้าร้องเรียนตามกำหนดเวลา และจัดส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บันทึกวันนัดหมาย วันเข้าตรวจสอบ และเข้าซ่อมลงระบบ ยืนยันวันดังกล่าวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการตามวันที่นัดหมายกับลูกค้า สาม ดำเนินกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า เพื่อให้เกิดความพึงพอใจตามที่แต่ละหน่วยธุรกิจมอบหมาย ติดต่อแจ้งสถานะการดำเนินงานซ่อมให้ลูกค้ารับทราบความคืบหน้า แจ้งระยะเวลาในการดำเนินการแก้ไขแก่ลูกค้า ลูกค้าเซ็นปิดงานซ่อม จัดทำรายงานสรุปลูกค้าร้องเรียนและจัดส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กระบวนการรับเรื่องร้องเรียนแจ้งปัญหาของลูกค้า เอส แอล เอ รับเรื่องร้องเรียนผ่านช่องทาง call center หนึ่งเจ็ดสามเก้า อีเมล และผ่านทางเว็บไซต์ทันที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นเจ้าหน้าที่ติดต่อยืนยันวันเข้าตรวจสอบภายใน สอง วัน การเข้าเก็บงานซ่อมแซมจะดำเนินการภายใน ห้า วัน จากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการดำเนินการปิดงานในระบบ การทำงาน Customer Service ให้ประสบความสำเร็จ นัดหมายลูกค้าตรวจบ้าน Double Check อำนวยความสะดวกลูกค้า ถ่ายภาพทำสรุปรายการ ประสานงานก่อสร้างและติดตาม ประสานงานฝ่ายสินเชื่อ ส่งมอบกุญแจบ้าน ส่งมอบบ้านคุณภาพ แจ้งซ่อมก่อนและหลังโอน ดูแลสภาพแวดล้อมและประสานงานฝ่ายขาย การบริหารและจัดการปัญหาข้อร้องเรียนของลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพ ความถี่ในการ tracking รายวันและรายสัปดาห์ ทำงานเป็นทีม จับคู่ ซี เอส และ พี เอ็ม ในแต่ละโครงการเพื่อประสานงานในการปิดเรื่องในระบบ และสุดท้ายอำนวยความสะดวกจัดทีม support คอยสนับสนุนปิดงานในระบบ ทำงานแบบ เจ็ด วันไม่มีวันหยุด หลังจากการเรียนรู้ไปแล้วนั้น รบกวนทุกท่านทำแบบทดสอบเรื่อง Customer Service สี่ ประการ ตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ